บทที่หก เอวัมเมสุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสิยัง วะหิระติ อิ อิสิปะนะเน มิคาเย ตัลละ โข ภะคะวา ปัญจะวัคคีเย ภิกขู อามันเตสิ เทวะเม ภิกขะเว อันตา ปัพพะชิเตนะ นะเสวิตัพพาโย จายังกาเมสุ มะสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปถุชชะนิโก อะนะริโย อะนัตถะหิตโต จายัง อัตตะกิละมะโนยุโข ทุกโข อะนะริโย อะนัตถสัญหิติ เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัม มัชฌิมา ปฏิตา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพยายะ นิพพานายะ สังวัตตติ กตมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิตา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อปสมายะ อภิญญายะ สัมโพยายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อะมะเวยะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปตา ตถาคะเนนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพยายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิ ทุกขา ชราปิ ทุกขามะระณัมปิ ทุกขัง โสกะปะริ เทวะทุก โทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโค ทุกโข ปิเยหิวิปโยโค ทุกโข ยัมปิฉัง นะ ละภะติ ตัมปิ ทุกขัง สังคิตเตนะ ปัญจุปาทานักขันธา ทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะสะมุทะโย อริยสัจจัง ยายัง ตัณหา โปนิพภาวิกา นันทิราคะหะสตา ตัณลา ตัตรา ภินันทินี เสยยะทีทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภยตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจัง โย ตัสสาเว ตัณหายะ อะเสสะวิโรปะนิสสัคโค มุตตะติ อนาละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธะ คามินีปะ ทิ ปะทา อริยสัจจัง อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโม มัคโค เสยยะทีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีวะ สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขัง อริยสัจติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตติ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปริเยยันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสะเตสุธัมเมสุจักขังสุ อุทปาทิญาณัง อุทปาปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปริญญาตันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุ เตสุธัมเมสุจักขังสุ อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขะสะมุทะโย อริยสัจจันติโม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสะตุเตธัมมัสสสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข อุทปาทิทัง ทุกขะสะมะทุยะ โม อริยสัจจัง ปหาตัพพันติ ภิกขะเว ปุพเพ อะนะมัสสะสุเต ธัมมะสุจักขังสุ อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข อุทปาทิทังทุกขมุทโย อริยสัจจัง ปะหี นันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันสุ สุเตสุธัมเมสุ จักขังสุ อุเทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทัง อุทปาทินิโรโธ อุท อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขังสุ อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิตาทพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนะสุตเตสุธัมเมสุ จักขังสุ อุทาปาทิ ญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข อุทปาทิ นิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะสสุเต ธัมเม จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทัง ทุกขนิโรโธคามินีปฏิทาทา อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเต ธัมเมสุ จักขัง อุทปาโทญาณัง อุทปาทิ อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรโธ ปปิยาอริยสัจจังภาวันตพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนะสุตุ ธัมมเตสุ จักขุง อุปาทิญาณัง อุปาทิปัญญา อุปาทิวิชชา อุปาทิอาโลโก อุปาทิตังโข อุปานิทังทุกขโรโธ อริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะมนุส สุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุโทปาทิ ญาณัง อุโทปาทิ ปัญญา อุโทปาทิ วิชชา อุโทปาทิ อาโลโก อุทาปาทิ ยาวะกีวัน เม ภิกขเว อิเมสุ จตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏฐัง วาทะกาลัง ยถาภูตัง ญาณสนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิ เนวะ ตาวะหัง ภิกขเว สะเทวโก โลเก สมะเร ละเก สะธัมมะเก อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุ จตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติ ปะริวัฏฐัง ทวากาลัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง วิสุสุทธัง อโหสิ อถาหัง ภิกขเว สะทะวะเก โลเก สมะกาลัง สมะมะเก สัสสะภาริยา ปะชา สะเทวะมนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิง ญาณยัญจะ ปะนะเมทัสสนัง อุทปาทิ อุกัปปาเมวิมุตติ อายะมิ มันติมิยา ชาติ นัตถิตานิ ปุนัพพะโวติ อิทะมัตโวจะ ภะคะวา อัตตมนา ปัญจวัคคียาภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะปะนะ เวยากะรินัสมิง ภัญญามะเน อายัสมะโต โกณฑัญญัสสิง วิระชัง วีตะมะลัง ธัมมจักขุง อุทะปาทิ ยังกิญจิ สมุทธาธัมมัง สัพพันตัง นิโรธัมมันติ จาตุมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสา เวสุง จาตุมห ราธิกานังเทวานัง สัทธังสัตสุตวา ตาวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานัง เทวานัง สัทธัง สุวา ยามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานัง สัทธังสุตวา ตุสิตา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานัง สุทธังสุตวา นิมมารตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง นิมมารตีนังเทวานัง สัทธัง สุตวา ปรมินิ ตวสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปรมิตวัตเตสะ วัตตีนังเทวาสัทธังสุตวา ธัมมกายิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณิสยัง เอสิปเน มิคาทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปติ วัตติยัง สมะเนนะวาพาม มะเนนะวาเวนะ วามาเรนะวาธัมมุนาวาเก นะจิ วาโลกัสมินติ อิติหะเตหะ คะเนนะ เตหะ มุต เตหนะยาวะธัมโมโลกา สัทโธ อัพภุคัจฉติ อัญญัญจะทัสสะหัสสีโลกาติ สังกัมมันปิสัม สัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเก ปาตุระโหสิ อติกัมเมวะ เทวานังเทวานุภาวัง อัตโขภควา อุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิภควะภ วะตะโพโกณฑัญโญ อัญญาสิวะตะ โพโกฏัญโญติ อิติ หิหัง อายามัตโตโกณฑัญญะ อัญญาโกโท เตวนะนามัง อโหสิติ